ผมเด้อพี่น้องเด้อผมพูดสนุกให้กำลังใจว่าบ้านนี่ที่ไรงง่วงทุกทีแม่นอนแม่นอนเลยแม่นอนเลยไม่เป็นไร ขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณอ่าขอบคุณคุณรารามากๆเด้อขอบคุณคุณรารา อ่าบางคนยังไม่รู้จักว่าคุณรารานี่คือใคร อ่าคุณรารานี่ก็เป็น อ่าน้องของน้องท็อปมาแหละ คุณรารานี่เป็นน้องของน้องท็อปตอนแรกผมถามว่าอ่ะคุณรารานี่เป็นใครคุณรารานี่เป็นน้องของน้องท็อปอ่าเป็นลูกของคุณข้าวแช่ อ่าคุณรารานี่เป็นลูกของคุณข้าวแช่ อ่าเป็นน้องของน้องท็อปอีกอืมให้กำลังใจกันได้เนาะอ่าผมไปสืบประวัติอ่าอ่าน้องรารามาแล้วน้องราราน่ารักมากๆเด้อเป็นน้องของน้องท็อปอ่าน้องราราได้เป็นน้องน้องน้องของน้องท็อปเป็นลูกของคุณข้าวแช่ อ่าน้องท็อปนี่ก็จะมีบ้านมีอะไรแต่คุณรารานี่ก็เอามีนะคุณรารานี่อืมเห็นไปอ่าจอดอยู่บ้านพระอาจารย์อยู่โดยมากก็จะไปวัดไปอะไรไปจอดอยู่วันพระอาจารย์อ่าจักได้ อ่าอาจารย์ก็บอกอะไรมาไม่รู้อ่าจักจักงวดที่เร็วดีอ่าวันที่สิบหกผ่านมาเนี่ยไม่แน่ใจว่าคุณรารา อืมเจออะไรไหมเนาะอืมสามเด้งไหมก็ไม่แน่ใจเนาะขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณคุณเทพบุตรมากๆเด้อขอบคุณคุณเทพบุตร ขอบคุณทุกเรื่องทุกใจจะไอเหมือนจะไอเลยแหละ ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกกำลังใจ สาเหตุผมไปกินของทอด มัวแล้วคุณพร เอาไม่ใช่เนี่ยเอาไม่ไม่ใช่ใช่ไหมผมพูดผิดใช่ไหม ขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณทุกกำลังใจ สรุปแล้วไม่ใช่ใช่ไหมคุณราดากับคุณคุณราดาไม่ใช่ อ่าไม่ใช่บ้านคุณข้าวแช่ใช่ไหมแต่ผมจำได้นะว่าคุณราดาเนี่ยผมเคยถามแกว่าแก แกว่าเป็นเป็นน้องเป็นน้องของน้องท็อปอืมเป็นน้องของน้องท็อปแกจะพาแกจะพาน้องราดานี่เดิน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  อ่าเวลาน้องท็อปขึ้นไร่ผมก็เห็นน้องราดานะ อ่าน้องราดาก็วิ่งอยู่แถวนั้นแหละอ่า วิ่งเล่นแถวนั้นแหละให้กำลังใจกันได้ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อขอบคุณคุณพัฒไทย ให้กำลังใจกันได้เนาะขอขอบคุณอ่าถ้าผมผิดพูดเอ่อพูดผิดพูดไม่ถูกก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ให้กำลังใจกันเด้ออย่าเพิ่งไปโกรธกันเด้อพี่น้อง อ่าอย่าเพิ่งไปโกรธอย่าเพิ่งไปงอนอ่าใช่อืม แม่น้องท็อปมันแรใช่แม่น้องท็อปมันแร อ่าคุณราร่าเนี่ยเป็นแม่น้องท็อปเออเป็นใช่คุณข้าวแช่อืม <laughs> คุณข้าวแช่น่ะเป็นแม่น้องท็อปอืม ขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณคุณราร่าขอบคุณแม่น้องท็อปอ่าใช่ค่ะแม่น้องท็อปอืม ค่ะ อืมก็ผมเคยถามแล้วนะอืมขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณมากๆอ่าคุณราร่าเนี่ยก็เป็นแม่น้องท็อปอ่าไม่ใช่ คุณราร่านี่ ชื่อแกน่ะชื่อ คุณข้าวแช่ คุณข้าวแช่ คุณข้าวแช่ให้กำลังใจกันได้นะขอบคุณพี่น้องๆทุกคนด้วยขอบคุณ ผมพูดไปพูดมาผมก็เลยใครจะไปโกรธพี่พรได้ร้องอ่าให้กำลังใจ <laughs> ก็โกรธก็มีคนโกรธก็มีคนคนโกรธคนรักก็มีเนาะธรรมดาเลย บางทีอาราร่าเป็นใช่ก็นั่นแหละก็ผมบอกแล้วน้องราร่าเนี่ยเนี่ยใช่ใช่ถูกต้องมากเลยผมเคยถามแล้วใช่ไหมคุณข้าวแช่ถูกไหมนั่นน่ะถูกแล้วเนี่ยน่ะอ่าให้กำลังใจกันได้ผมเคยถามแล้วว่าอาราร่านี่คือใคร อาราร่านี่คือใครแกก็ได้บอกว่าอ่าเป็นน้องของน้องท็อป <laughs> เวลานั่งก็จะไปอ่าพูดไปเลยค่ะสนุกดี อ่าขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณคุณเคน ขอบคุณคุณเคนมากๆที่แวะมาให้กำลังใจเนาะ ขอบคุณทุกรถทุกไรขอบคุณทุกกำลังใจ อ่าที่มามอบให้ก็ขอกราบขอบคุณคุณเคนมากๆอ่าคุณเคนไปบ้านคุณเคนที่ไม่รู้ว่าบ้านผมหมุนหรือบ้านคุณเคนหมุนก็ไม่รู้เด้อ หมุนจิ้ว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 เลย ผมไม่แน่ใจว่าบ้านผมว่าบ้านคุณเคนขอบคุณยายน้องไอรินมากๆเด้อขอบคุณมากๆขอบคุณพี่น้องทุกคนขอบคุณคุณอ่าน้องท็อปคุณราราเนาะให้กำลังใจกันได้ ขอบคุณยายน้องไอรินมากๆเด้อแล้วขอบคุณคุณยายเจอาด้วยเด้อขอบคุณมากๆแล้วก็ขอบคุณเจพรขอบคุณคุณพัฒไทย วันนี้ก็ใส่ชุดเหมือนก็จะไปร้องเพลงแต่จะร้องไม่ได้ น่าจะนั่งดูไม้แต่ก็เอ้ยร้องไม่ได้หรอกแต่จะนั่งดูไม้เนี่ย ขอบคุณด้วยพี่น้องๆทุกคนเด้อให้กำลังใจซึ่งกันและกัน